สองตัวนี้คือฟิลเตอร์เหมือนกัน อันนี้เรียกว่า bacteria virus filter เรียกสั้นๆว่า บี วี อันนี้เรียกว่า เอช เอ็ม อี เอฟ ชื่อจริงคือ Heat Moisture Exchange Filter สามารถดักจับไวรัสและเก็บกักความชื้นได้ในตัวเดียว บริเวณที่ใช้ใกล้บริเวณผู้ป่วยที่สุดเปรียบเสมือนจมูกเทียม เพราะว่ามีตัวนี้เป็นวัสดุที่เก็บกักความชื้น และมีตัวกรองเลยเป็น เอช เอ็ม อี เอฟ ตัวนี้มีแค่ตัวกรองอย่างเดียว เลยเรียกสั้นๆว่า บี วี สิ่งมีอีกแบบหนึ่งที่เราอยากจะบอกก็คือ ตัวนี้คือ เอช เอ็ม อี เอฟ ที่เป็นวัสดุมาจากกระดาษ ส่วนตัวนี้เป็น เอช เอ็ม อี เอฟ ที่เป็นวัสดุมาจากฟองน้ำ ความสามารถหรอเหมือนกันเลือกใช้ตามความชอบใจ ชอบแบบไหนบอกกันได้นะว่าไหนดีกว่ากัน